สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์มณีรัตน์ค่ะ รหัสนักศึกษา 564144025 ค่ะ คบ3คอมพิวเตอร์ศึกษาหมู่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาสรุปในหัวข้อเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ หน่วยงานกำหนดมาตรฐานสากลหรือ ISO จะทำหน้าที่กำหนดโครงสร้างที่จำเป็นในการสื่อสารข้อมูลนะคะ เป็นระบบเปิดระบบเครือข่ายส่วนมากจะแยกเป็นการทำงานออกเป็นชั้นๆ เรียกว่า layer ค่ะ ต่อมาเรามาดูความแตกต่างของ ISO และ OSI นะคะ ISO คือองค์กร OSI คือโมเดลค่ะ ค่ะ OSI โมเดลนะคะ คือตัวแบบลำดับชั้นสำหรับการออกแบบระบบเครือข่ายที่จะทำให้คอมพิวเตอร์สามารถติดต่อสื่อสารกันได้แม้จะอยู่ในระบบที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะทำไมต้องมีการกำหนดเป็นมาตรฐานนะคะ เพราะมีความต้องการที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งจะส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งในระบบเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ค่ะ การเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายมีความแตกต่างกันทั้งในกลุ่มของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์อาจซึ่งเป็นผู้ผลิตคนละรายกันค่ะ ค่ะ ต่อมาคือหน้าที่ของแต่ละ layer นะคะ layer ที่ 7 Application Layer ทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ใช้รับคำสั่งต่างๆ ตัวอย่างของโปรโตคอลชั้นในชั้นนี้คือ HTTP FTP เป็นต้นค่ะ layer 6 นะคะ Presentation Layer ทำหน้าที่กำหนดรูปแบบของการสื่อสารเช่น ASCII Tag หรือ JPEG ค่ะ Layer 5 ค่ะ Session Layer ทำหน้าที่ควบคุมการสื่อสารจากต้นทางไปยังปลายทาง ควบคุมจังหวะในการรับส่งข้อมูลทั้งสองด้านมีความสอดคล้องกันค่ะ Layer ที่ 4 นะคะ Transport Layer ทำหน้าที่หลักในการแบ่งข้อมูลใน layer บนให้พอเหมาะกับการจัดส่งไปใน layer ล่างค่ะสำหรับ layer ที่ 3 นะคะ Network Layer ค่ะ มีหน้าที่หลักในการส่ง packet จากเครื่องต้นทางไปยังถึงเครื่องปลายทาง layer นี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ซึ่งทำงานอยู่บน layer นี้คือเราเตอร์ค่ะ Layer 2 นะคะ Data Link Layer ทำหน้าที่รับผิดชอบในการส่งข้อมูล network แต่ละประเภท เช่น อินเทอร์เน็ต หรือบน WAN ต่างๆ ใน network แบบอินเทอร์เน็ต layer นี้จะระบุหมายเลข address ของเครื่องอุปกรณ์ต้นทาง อุปกรณ์ปลายทางด้วย hardware address ที่เรียกว่า MAC address ค่ะ ค่ะสำหรับ layer สุดท้ายนะคะ คือ layer 1ค่ะ Physical Layer Layer 1 นี้จะมองเห็นข้อมูลเป็นการรับส่งที่เรียงกันเรียกว่าบิต โดยไม่มีการพิจารณาเรื่องความหมายของข้อมูลเลย การรับส่งในรูปแบบนี้คือ 0 หรือ 1 หากการรับส่งข้อมูลมีปัญหาจากฮาร์ดแวร์ เช่น สายขาดก็จะเป็นหน้าที่ของ layer ที่ 1 ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสรุปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ